ครับหลายคนนะครับมีความสงสัยนะครับตั้งคำถามในโลกโซเชียลมากมายนะครับว่า หลังจากจบวิกฤตนะครับทองคำจะเป็นขาลงจริงหรือเปล่านะครับและหลังจากเศรษฐกิจฟื้นฟูเนี่ยทองคำจะเป็นยังไงนะครับแล้วผมบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ยเราจะน่าจะได้เห็น new high ของทองคำนะครับและเหตุผลเป็นยังไงเราไปชมกันในรายการครับ สวัสดีครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับแล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับในการถ่ายวิดีโอด้วยการใส่แมสนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการ save บุคคลรอบข้างของเราด้วยนะครับเพราะว่าในการพูดทำรายการของเราเนี่ยต้องเข้าใจว่าผมอาจจะแบบมี ละอองน้ำลายหรืออะไรก็ตามแต่ฟุ้งกระจายไปข้างนอกนะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ safe ต่อคนอื่นนะครับมันเป็นการ save ต่อตัวเองและเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเสียงอุ้ยนิดนึงนะครับแต่ก็ขออนุญาต1วันแล้วกันนะครับวันนี้ โอเคครับก็สำหรับรายการของเรานะครับเราก็เกริ่นก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับก็รายการของเราเนี่ยก็มีการ พูดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะรายการของเราจะเน้นหลักๆเกี่ยวกับทองคำนะครับเพราะว่า product ที่เราพูดเนี่ยมันจะเป็นทองคำเป็นหลักนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตราสารทองคำเนี่ยมัน relate กับหลาย product ในโลกมากนะครับทำให้เราเนี่ยต้องพูดหลายๆ product ที่มัน relate กันนะครับเราก็จะได้รู้ว่า fund flow ของทองคำจริงๆแล้วเนี่ยมันไหลไปทางไหนนะครับรวมถึงว่ามันจะมีกราฟเชิงเทคนิคนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเชิงเทคนิคของผมเนี่ยจะไม่ได้เทคนิคจ๋านะครับจะเป็นเทคนิคผสม fundamental หรือการไหลของเงินในช่วงระยะเวลาหนึ่งของตลาดนะครับประมาณนี้นะ ซึ่ง ก็สำหรับวันนี้นะครับจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าข่าวช่วงนี้เนี่ยข่าวที่น่าติดตามนะครับมันน้อยมากนะเนื่องจากว่าประเด็นหลักๆของโลกตอนนี้เนี่ยข่าวมันค่อนข้างจะหยุดแล้วนะเพราะว่ามาตรการการคลัง9 แสนล้านก็ออกมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องมาดูชุดต่อไปนะครับก็คือ 1.3 ล้านล้านนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าตรงนี้เนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็นโยบายตรงนี้เนี่ยคิดว่ายังไงก็ต้องออกในปีหน้าแหละแล้วก็เราจะเห็น fund flow ในด้านของอุตสาหกรรมแรงงานนะครับ infrastructure ของอเมริกาเนี่ยอาจจะไหลกลับเข้ามานะครับปีหน้าเราอาจจะได้เห็นเงินนะครับอาจจะมีไหลกลับเข้าไปในโซนอเมริกาบ้างนะครับเนื่องจากว่าเขาค่อนข้างจะคือนโยบายของพรรคเดโมแครตเนี่ยค่อนข้างจะปูไปทางพวก แนวประชานิยมนิดนึงนะครับคือความเท่าเทียมอะไรประมาณนี้เก็บเงินคนรวยไม่ให้คนจนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าในเรื่องของด้านแรงงานนะในด้านของพรรคเดโมแครต ไม่ใช่เดโมแครตถูกแล้วเดโมแครตถูกแล้วนะครับก็คือช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะอาจจะฟื้นฟูแรงงานที่ income ต่ำๆหรือว่ากลางๆเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้รวดเร็วนะครับหลังจากจบโควิดนะซึ่งประเด็นตอนนี้เนี่ยข่าวนะครับข่าวที่น่าจับตามองจริงๆนะก็ให้ไปจับตามองที่โควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ระบาดอยู่ที่สหราชอาณาจักรใช่ไหมหรืออังกฤษนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าอังกฤษเนี่ยเผชิญกับวิกฤตค่อนข้างจะหนักนะไม่ว่าจะเป็น Brexit นะครับหรือว่าโควิดในประเทศเองเนี่ยซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับก็ ให้จับตามองตรงนี้แล้วกันเพราะว่าไอ้เชื้อสายพันธุ์ใหม่เนี่ยถ้าเกิดเราไปอ่านข่าวจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่อังกฤษอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้ถ้าเกิดดูที่สิงคโปร์เนี่ยก็เริ่มมีการตรวจพบเจอสายพันธุ์ใหม่นะครับแล้วเราติดกับสิงคโปร์ถูกไหมซึ่งผมมองว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็น่าจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์ใหม่นะแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้เชื้อ โควิดเนี่ยสายพันธุ์ใหม่เนี่ย มันจะสามารถใช้วัคซีนตัวเดิมรักษาแล้วมีประสิทธิภาพสูงเหมือนกันหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยต้องจับตามองนะครับอ่ะต่อมาเนี่ยคือในเรื่องของประเด็นโควิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเชื้อเก่าหรือว่าการลดจำนวนเนี่ยในอนาคตหรือปีหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นแน่ๆอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ตัวโควิด -19 เนี่ยมันจะต้องจบนะครับแต่ว่าเรายังบอกไม่ได้ว่ามันจะจบตอนไหนนะครับแต่ว่าวัคซีนออกมาเนี่ยยังไงตัวโควิด -19 เนี่ยมันจบแน่ๆนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับมันมีปัจจัยเสี่ยงก็คือความไม่แน่นอนของการกลายพันธุ์นะครับแล้วช่วงนี้เราเข้าสู่หน้าหนาวนะครับก็ ให้รู้ว่าแบบพวกเชื้อไวรัสพวกนี้เนี่ยมันสามารถเติบโตหรือเจริญเติบโตเนี่ยใน อุณหภูมิที่ต่ำได้ดีกว่าอุณหภูมิที่สูงนะครับอ่ะ โอเคครับก็พูดเยอะนะครับเดี๋ยวฝ้ามันก็ขึ้นแว่นเรียบร้อยนะฮะ
จะบอกอยู่
โอเคครับ หรือว่าเราอาจจะไม่เหมาะนะครับกับการที่อัดคลิปโดยการใส่แมสนะครับเพราะว่าผมจะเริ่มมองภาพไม่เห็นเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ ได้ แล้วก็มาเข้าประเด็นของเนื้อหาข่าวก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจหรือเปล่านะครับอ่ะในเรื่องของข่าวเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่ามันมีประเด็นสำคัญแค่ประเด็นเดียวนะในช่วงปีใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประเด็นที่น่าจับตามองอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือตัวราคาทองคำนะครับหรือโฟลว์ของทองคำในช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับรวมถึงค่าเงินบาทในอดีตด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน part ของกราฟทองแล้วกันนะครับอ่ะ โอเคครับก็เริ่มจากประเด็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ GDP เห็นไหมออกมาปุ๊บ แทบจะไม่เหวี่ยงนะครับก็ถึงผมบอกแล้วว่ามันมีน่าสนใจแค่ GDP เนี่ยคือ GDP มันออกมาแบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าทองคำจริงๆช่วงนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่า มันไม่ค่อย based on พวกตัวเลขเศรษฐกิจเท่าไหร่นะเพราะว่าประเด็นใหญ่ๆของโลกเนี่ยมันยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับอ่ะ โอเคครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจอาทิตย์นี้ไม่น่าสนใจแล้วนะอาทิตย์หน้าก็คิดว่าไม่มีอะไรน่าสนใจนะเพราะอาทิตย์หน้ามันเป็นปีใหม่นะคือในตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่น่าสนใจนะแต่ว่าผมอยากให้มองอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุมของตัวราคาทองคำนะอ่ะซึ่งผมจะมา part ราคาทองคำเกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับคือตามสถิติของราคาทองคำเนี่ยในช่วงปีใหม่นะครับ8 ใน 10นะครับ8ใน 10นะครับต้องถ้าย้อนหลังไปเนี่ยอีก10 ปีใน10 ปีก่อนหน้านี้8ใน 10นะครับหลังวันที่24นะครับทองคำเนี่ยจะดีดตัวขึ้นแรงนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นจากประเด็นอะไรนะครับ อย่างในตลาดหุ้นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นมี January effect ใช่ไหมมีอะไร February effect อะไรของเขาอะคือเขาก็จะมีเอฟเฟกของเขานะครับแต่ว่าใน ทองคำเราเนี่ยเราก็มีชื่อเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นชื่อที่คุณไผ่เขาเคยตั้งไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ทองคำพุ่งแรงจริงๆนะ ชื่อ indicator ของเราคือ Christmas Effect นะครับอ่ะซึ่ง Christmas Effect เนี่ยมันคือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกริ่นอะไรเกี่ยวกับ Fundamental หรือพื้นฐานได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ย8ใน 10 ของช่วงปีใหม่เนี่ยทองคำจะดีดตัวขึ้นแรงนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยง่ายที่สุดก็คือกองทุนหรือว่า flow ของ พวก หน่วยงานลงทุนแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือว่าเป็นรายย่อยรายใหญ่อะไรก็ตามแต่เนี่ยหลังจากบริษัทเขาปิดงบในช่วงธันวาคมเนี่ยเขาจะมีเงินนะครับกระแสเงินไหลกลับเข้ามาในระบบในปริมาณที่สูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยมันดีดตัวกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเคครับ หลังจากทองคำเนี่ยเดี๋ยวเราจะข้ามมาประเด็นของ ตัว Product อื่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปทองคำแล้วว่ากลยุทธ์ของทองคำให้ทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดู Product อื่นที่ relate กันก่อนว่าตอนนี้เนี่ย Product อื่นมัน movement เป็นยังไงนะครับอ๋อ โอเคครับ ก็เรามาเริ่มจากตัวค่าเงินบาทก่อนเลยแล้วกันนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยไอ้ที่ผมเปิดให้มาดูเนี่ยในเนี้ยมันคือกราฟ day ทั้งหมดนะครับ ซึ่งกราฟ day ตรงนี้เนี่ยกำลังจะบอกถึงอะไรนะครับ ผมจะให้จับตามองตรงนี้นะฮะ อ่ะคุณเห็นตรงนี้ไหม นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงธันวาคมนะครับ ประมาณวันที่ 23 24 นะครับ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าในปีอ๋อไม่ใช่23 24ครับตอนนี้ช่วงปีใหม่นะครับที่เห็นตรง pin ตรงนี้นะครับมันเป็นช่วงปีใหม่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาทองคำมีการดีดตัวกลับในช่วงปีใหม่แล้วก็rebound กลับมาอย่างรุนแรงนะครับ สะท้อนให้เห็นแล้วครับว่าตอนในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีเงินทุนนะครับไหลกลับเข้าไปในสกุลเงินดอลลาร์นะครับค่อนข้างจะปริมาณมหาศาลนะครับ ผมไม่รู้ว่ากลับเข้าไปลงทุนหรือกลับเข้าไปอะไรก็ตามแต่นะครับ คือต้องเข้าใจว่า มันอาจจะมีการทำ allocate กันทุกๆต้นปีหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็เป็นไปได้นะ ซึ่งผมมองว่าปีนี้เนี่ยธีมนะครับมันจะคล้ายๆกับปีที่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่เงินบาทเนี่ยอาจจะมีการเงิน flow นะครับจะมีการไหลกลับบ้าง แต่เข้าใจหน่อยก่อนว่าในปีนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนปีก่อนๆนะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากบาทหรือว่าเงินในภูมิภาคเอเชียเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันมีเงินทุนไหลเข้าเยอะนะครับ เนื่องจากว่าไม่มาตรการนะครับของตัวสหรัฐเองนะครับในการดึงเงินออกจากดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างจะปริมาณมหาศาลนะครับ หรือว่า เป็นความน่าจับตามองในตลาดนะครับ ว่าตลาดไอ้พวก emerging market เนี่ยมันยังสามารถเติบโต หรือว่าในตลาดหุ้นตลาดบอลอะไรเงี้ยมันยังมีความน่าสนใจนะครับมากกว่าในตลาดสหรัฐนะครับ ต้องเข้าใจว่าตลาดบอลสหรัฐเนี่ยมันดอกเบี้ยต่ำนะครับอ่ะ โอเคนะฮะ ในเรื่องของประเด็นค่าเงินบาทเนี่ยผมมองว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยมีโอกาสนะครับที่อาจจะกลับขึ้นไป อ่อนค่าได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงราคาทองแท่งนะครับ เราซื้อราคาเป็นทองแท่งเนี่ยอาจจะคุ้มค่ามากกว่าราคา spot นะครับอ่ะโอเคครับ ก็อันนี้ในประเด็นของค่าเงินบาทนะแล้วเรามาดูประเด็นของอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับยุโรปนะครับหรือว่าตลาดหุ้นจีนนะเราสังเกตเห็นเลยว่า3ตลาดนี้เนี่ยไม่ลงนะ มันพักฐานนะครับแล้วก็การพักฐานแบบนี้มันเป็นการพักฐานที่ดีนะซึ่งพักฐานแบบนี้เราไม่รู้ว่าพักฐานได้นานเท่าไหร่นะครับจนกว่าเศรษฐกิจมันอาจจะกลับมาฟื้นอีกรอบหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าการพักฐานแบบนี้ข้อดีของมันคือเงินเนี่ยมันจะไม่ได้ไหลเข้าตลาดหุ้นเยอะนะครับแต่มันจะไหลเข้าตลาดพวกตลาดอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น commodity เนี่ยถ้าเกิดผมพูดถึง commodity นะครับ commodity อย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็น silver copper นะครับหรือว่าทองคำเองผ้าไหมนะครับหรือว่าเป็นพลังงานเช่นน้ำมันอย่างนี้นะครับอ่ะ ตัวน้ำมันเองเนี่ยเราจะสังเกตเลยเห็นเลยว่าพวกนี้ commodity เนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าอะไรนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าอัตราการบริโภคในอนาคตเนี่ยมันอาจจะกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าสมมุติว่าโควิดนะครับตอนนี้มันยังดำเนินอยู่ใช่ไหมในเรื่องของภาคผู้ผลิตนะครับภาคผู้บริโภคเนี่ยมัน drop ลงอย่างเห็นได้ชัดนะแต่เมื่อไหร่ที่โควิดมันจบลงเนี่ยมันจะจบลงใกล้เคียงกันมากนะครับและพร้อมๆกันซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นบอกถึงอะไรนะครับประเด็นที่บอกถึงเนี่ยคือการจ้างงานมันจะเริ่มมีกลับขึ้นมาในระบบเยอะขึ้นนะครับและ ต่อมาเนี่ยในด้านของฝั่งผู้ผลิตเนี่ยหรือว่าการใช้จ่ายในภาคผู้บริโภคของตลาดเนี่ยมันจะเริ่มมีการ consume กลับขึ้นมานะครับมันจะดันเงินเฟ้อขึ้นมานะในเราไปพูดถึงด้านฝั่งผู้ผลิตก่อนนะผู้ผลิตเนี่ยเวลา demand มันเริ่มกลับเข้ามาเนี่ยหรือว่าจัดซื้อเนี่ยเวลาเขา plan สต็อกในอนาคตเนี่ยต้องเข้าใจว่า เขาต้อง plan ล่วงหน้า3เดือน6เดือนพอเข้าใจอารมณ์ไหมคือต้องเข้าใจว่าบางทีบริษัทเนี่ยมันต้องมี raw material มาสต็อกไว้นะครับเพื่อที่ทำสินค้านู่นนี่นั่นนะครับ การที่เขาจะต้องสต็อกในอนาคตเนี่ยกับ demand ทั้งโลกที่มันจะกลับมันมาใกล้เคียงกันเนี่ยเวลาเขาสต็อกเนี่ยทุกบริษัทจะต้องสต็อกหมดนะครับทำให้อัตราเงินเฟ้อของภาคผู้ผลิตเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงราคา raw material ในตลาดตอนนั้นน่ะมันจะปรับตัวขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วการบริโภคในตลาดเนี่ยมันจะมีการ consumption ที่เยอะนะครับพอเยอะเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเงินเฟ้อในช่วงแรกสุดของจบโควิดมันจะกลับมานะครับทำให้ราคา commodity ของทั้งโลกเนี่ยมันจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับซึ่งผมจะให้สังเกตว่า commodity นะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนไปในปี 2010 นะ ผมลองย้อนไปในปี 2010 ก่อนก็ได้ นะครับ อ่ะคุณรู้ไหมว่าวิกฤตเนี่ยมันเกิดปีละครั้งที่แล้วเนี่ยเราเปิดในที่ปี 2008 ถูกไหมวิกฤต crash ล่มนะครับหลังจาก 2008 เนี่ยกลับมาเนี่ย real demand จริงๆที่เข้ามาตลาดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณปี 2010 2009ถึง2010 นะครับเราจะสังเกตเห็นเลยว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับหลังจากเกิดวิกฤตและมี real demand เข้ามาตลาดจริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูตลาด silver เนี่ยในปี 2010 นะ อ่ะ คุณเห็นไหม ว่าราคา silver ในปี 2010 เนี่ยมันเป็นยังไง เห็นไหมครับ คือต้องเข้าใจว่ายุคนี้กับยุคก่อนเนี่ยเราแทบ มีความต่างเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเยอะนะครับ เนื่องจากว่าอะไรยุคนี้เนี่ยยุคก่อนหน้านี้นะที่มันกลับมาเติบโตได้ในอัตราเร่งเนี่ยคือมันเป็นยุค tech นะครับคือเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน จะเป็นทีวีแบบ smart นะครับหรือว่าจะเป็นการผลิตชิป การผลิตอะไรอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับมันเข้ามานะครับซึ่งบทบาทของมันเนี่ย silver กับ copper เนี่ยจะค่อนข้างจะมาแรงนะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยต้องเข้าใจมันเป็นตัว hedging เงินเฟ้ออยู่แล้วนะซึ่ง commodity ทั้งกลุ่มเนี่ยมันจะไปแรงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยว่าตั้งแต่ปี 2010 เนี่ยเมื่อ real demand มาจริงๆเนี่ยมันไปได้แรงกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกันจริงๆเนี่ยในปีนี้นะครับกับในปี 2010 เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าราคาไม่ว่าจะเป็น silver หรือทองคำเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยมันยังปรับตัวขึ้นมาแค่เล็กน้อยนะซึ่งถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันกลับมาปุ๊บเนี่ย ราคาทองคำจะลงหรือเปล่า ผมบอกเลยว่ามันยังไม่ลงนะครับ จนกว่า real demand ในช่วงแรกเนี่ยมันจะปรับตัวเสร็จสิ้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรานับตามอดีตที่มานะ เราเกิดวิกฤตปี 2563 ใช่ไหมผมมองว่าปี 2565 64 ปลายๆถึง 65 เนี่ย คุณจะได้เห็นจุด peak ของทองคำนะครับ รวมถึง commodity ทั้งโลกนะ มันจะถึงจุด peak นะจุดนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะ ผมอยากจะบอกว่ามันยังไม่ได้จบนะครับขาขึ้นของทองคำนะครับ แล้วก็มันยังมีอีกหลายประเด็นมากนะครับ ในด้านของวิกฤตความเสี่ยงนะครับ ของกลุ่ม banking ก็ตามนะครับ หรือกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ หรือว่ากลุ่ม SME อะไรเงี้ยมันมีความเสี่ยงเยอะมากในตลาดนะครับ แล้วผมบอกไปแล้วว่าในปีนี้เนี่ย เราได้เห็น new normal แน่นอนนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยกำลังเผชิญกับวิกฤตนะครับ แต่ว่ามันสอดไส้ในอยู่แค่ตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เนื่องจากว่าอะไรมันมีมาตรการในการสนับสนุนเยอะมากนะครับ แต่มาตรการที่สนับสนุนเข้ามาเนี่ยต้องเข้าใจว่าสนับสนุนมาพร้อมกับอัดฉีดเงินเข้าระบบปริมาณมหาศาลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าทำไปนานๆเนี่ยระบบ system ของ Financial นะครับมันจะพังทลายนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ซึ่งผมบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันยังไม่ใช่ขาลงอย่างแน่นอนนะครับอ่ะ โอเคครับ เรามาตีหมอทองคำกันก่อนเลยแล้วกัน คือทองคำเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่านักลงทุนเนี่ยถ้าจะ short นะครับที่ 1905 short ได้นะ แต่ว่าเล่นในปริมาณครึ่งเดียวนะ เนื่องจากว่าอะไรถึงผมบอกว่า short ได้ ผมบอกแล้วว่าโมเมนตัมในการขึ้นเนี่ยมันขึ้นมา 100ถึง150 เหรียญเนี่ยมันเป็นโมเมนตัมที่กำลังโอเคนะครับแล้วก็จะมีการปรับฐานเกิดขึ้น 30 เหรียญ20 30 เหรียญเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมบอกว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าเราจะเล่น short เนี่ย ตรงประมาณ 1905 ตรงนี้เนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูคลิปอะไรเงี้ยลองกลับไปย้อนดูหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ทันแล้วไงมันไม่ทันแล้วคือ แต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปย้อนดูในเนื้อหาเนี่ยอยากรู้ว่า fundamental ในปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็กลับไปย้อนดูในคลิปที่แล้วได้นะครับอ่ะแล้วผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาที่แถว1860 ตรงนี้เนี่ยให้เข้าไปซื้อนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากผมมองว่าการที่ลงมาในขาขึ้นที่ดีเนี่ยมันไม่ควรหลุด trend line ขาขึ้นนะครับ แล้วก็มันไม่ควรหลุดเส้นค่าเฉลี่ยในตัว ในตัวเส้นล่างนะครับประมาณ100นะครับอ่ะประมาณตรงนี้164ชั่วโมงเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าวันหนึ่งตีม20ชั่วโมงก็5วันนะครับ1 week นะซึ่งแค่ถ้าค่าเฉลี่ย1 week ตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่หลุดเนี่ยมันยังถือว่าเป็นค่อนข้างจะสวยนะครับอ่ะ ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนเล่น short เนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วนะก็น่าจะได้1รอบนะแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้เล่น short นะเนื่องจากว่าอะไรจริงๆผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอตอนที่เขาเปิด short กันเนี่ยผมอะประชุมนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าพอร์ตนี้จริงๆของผมเนี่ยมันอาจจะแล้วแต่ตามใจฉันไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีคนมอนิเตอร์อย่างจริงจังนะครับรวมถึงผมด้วยนะเพราะว่าผมติดประชุมติดอะไรบ่อยมากนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้มอนิเตอร์พอร์ตนี้นะครับแต่ว่าในพอร์ตลงทุนของตัวเองเนี่ยก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับเพราะผมตั้งออเดอร์ของตัวเองไงแต่ว่าในพอร์ตของบริษัทเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มอนิเตอร์เท่ากับตัวเองเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยอยากถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนเนี่ยก็สามารถเข้าออกออเดอร์ได้นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับแต่ว่าใน performance ของผมในพอร์ตที่เอาอัปเดตกันเนี่ยผมก็จะเขียนไว้ว่าซื้อขายเท่าไหร่นะครับยังไงอะไรยังไงนะครับก็อยู่ในลิงก์ Google Drive อยู่แล้วนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไปตามกันได้นะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะได้1รอบแน่ๆนะครับแล้วรวมถึงว่าผมบอกว่าให้อะไรให้มารับที่1860ใช่ไหมในสัปดาห์ที่แล้วก็คือผมบอกว่า1860ถึง1875เนี่ยรับไปเลยนะครับ14บาทตรงนี้นะครับซึ่งผมอ่ะก็เข้าได้ไปรับเรียบร้อยเลยนะครับตรงผมรับที่70กับ60นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทุนผมอยู่ประมาณ1865นะครับในสัปดาห์ที่แล้วถามว่าทุนตรงนี้เนี่ย ผมปิดไปยังผมยังไม่ปิดนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าธีมตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไปประมาณ 1,900 ตรงนี้เนี่ยแล้วจะปิดก็ปิดได้นะครับหรือว่าคุณจะรอขึ้นไป 1,925 เลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือของสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับ1865ตรงนี้60 65ตรงนี้เนี่ยผม cut loss ที่ตรงไหนผม cut ที่1850นะที่ผมบอกแล้วว่า RR มันคุ้มนะครับอยู่ที่ประมาณ 2-3 เท่านะซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนเลยเพื่ออยากจะเสี่ยงหรือเปล่านะครับอ่ะ โอเคครับส่วนกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้เนี่ยสำหรับคนที่ตามไม่ทันนะตามไม่ทันจริงๆนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะผมแนะนำว่าซื้อตรงนี้เลยครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งหมายถึงว่า10ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าสัดส่วนในการเล่น bet กับลงทุนมันต่างกันยังไงนะผมเล่น bet แค่ 10% ของเงินในพอร์ตนะครับสมมติว่าผมมีเงิน 200,000 บาทในพอร์ตเนี่ยผมเอาเงินแค่ 20,000 บาทมา bet นะครับแล้ว 20,000 บาทเนี่ยผมใช้เลเวลเลทแค่20 เท่าโอเคไหม20 เท่านะครับการที่ผมบอกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยคือใช้เลเวลเลทแค่10 เท่านะครับซึ่ง20 เท่าของผมเนี่ย จะ bet ได้จำนวนเงิน14 บาทนะครับแต่ว่า ผมเหลือ10 เท่าเนี่ยในตอนนี้ที่ผมแนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดว่าจะเข้าตรงนี้เลยนะผมแนะนำให้ซื้อไปเลยแต่ว่าซื้อแค่7 บาทนะครับแล้วก็ถ้ามันย่อมา1860หรือ1865ตรงนี้เนี่ยให้เข้าไปรับอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะโอเค ผมก็จะบอกก่อนเลยว่าอ่ะโอเคตรงเนี้ย รับได้นะครับ เลเวลเลทนะครับที่ผมจะใช้นะเลเวลเลทนะครับ10 เท่านะครับตรงนี้นะครับก็คือของผมเนี่ยคือ7 บาทนะครับต่อบาททองนะเพราะว่าผมเนี่ยมีเงินลงทุนแค่ 20,000 ในบอร์ดพอร์ต bet นะครับอ่ะแล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมจะไปให้รับเนี่ยคือจุดนี้นะครับก็อีก7 บาทนะครับตรงนี้อันนี้7 บาทของผมนะก็คือครึ่งหนึ่งของ position ที่ผมจะ bet ได้ก็คือ14 บาทนะครับอ่ะแต่สำหรับนักลงทุนเนี่ยก็อยากให้แบ่งออกมาก็คือนักลงทุนมีเงินเท่าไหร่เนี่ยให้หารไปก่อนเลยนะครับว่าคุณซื้อได้กี่บาทหารง่ายที่สุดคุณเอา 1,500 หารเงินที่คุณมีอยู่นะครับสมมุติว่าคุณมีเงินอยู่ 100,000 บาทแล้วกันนะครับคุณก็หาร 1,500 ไปเลยนะครับคุณจะรู้ว่าจำนวนเงินบาทนะครับต่อบาทที่คุณจะเปิดได้เนี่ยเปิดได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดผมบอกว่าจะใช้เงินครึ่งเดียวเนี่ยคุณก็หาร2ไปอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ยกลยุทธ์นะครับผมมีกลยุทธ์เดียวให้เล่นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นฝั่ง short แล้วนะเนื่องจากว่าผมบอกแล้วว่าธีมเนี่ยของปีใหม่เนี่ยผมมองว่ามันเป็น bullish นิดนึงนะครับแล้ว bullish นั้นค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ เชิงเทคนิคแล้วเนี่ย ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นการปรับฐานที่สวยมากๆนะครับเนื่องจากว่าอะไรมันไม่หลุด trend line ขาขึ้นนะครับมันยืนเหนือนะครับเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นแล้วนะครับแล้วก็ RSI เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตอนที่มันปรับตัวลงมาตอนนั้นน่ะมัน reset RSI เรียบร้อยนะครับถือว่าตอนนี้เนี่ยมันพร้อมที่จะ boost เต็มกำลังในการขึ้นรอบนี้นะครับรอบนี้เนี่ยน่าจะขึ้นแรงกว่ารอบที่แล้วแล้วคิดว่าน่าจะทะลุ 1,900 ไปได้นะครับไปยืนแถวๆเหนือ 1,900 ได้นะครับตรงนี้เนี่ยมองว่ามันมีแบบ upside เยอะมากนะครับอ่ะโอเคครับก็อยากให้นักลงทุนก็คือรับที่18นะครับ75 1ไม้นะครับแล้วก็1865นะครับอีก1ไม้นะครับก็เล่น2ไม้นะครับค่าเฉลี่ยของ2ไม้นี้ก็อยู่ที่1870นะครับอ่ะ ซึ่ง1870เนี่ยผมถามว่ามันจะ ขึ้นไปนะครับ take profit ที่ไหนผมให้ take profit ตรงนี้นะครับคือ 1,900 ตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับก็คือ อ่ะโอเคนะครับแป๊บนึง 1,900 นะครับคือตรงเนี้ย take profit ไปเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าถือได้เนี่ยอาจอยากจะให้ take แค่ไม้เดียวแล้วก็ขึ้นไป take 1,920 นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่านักลงทุนอาจจะอดทนรอไม่ได้นะครับก็ให้ take 1,900 ไปเลยนะครับซึ่ง 1,900 นี้เนี่ยกำไรมันก็อยู่30 เหรียญใช่ไหมแต่ว่าขาดทุนเนี่ยผมให้มาคุณ cut loss ที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ 1,850 นะ ขาดทุนจะอยู่ที่ประมาณ20 เหรียญนะครับหรือว่า RR เฉลี่ยแล้วของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1.5 เท่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุ้มเสี่ยงนะครับและที่ผมบอกว่าคุ้มเสี่ยงเนี่ยคืออะไรคือโอกาสความน่าจะเป็นในขา upside เนี่ยผมมองว่า 70% เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงนะครับตรงนี้เนี่ยในสัปดาห์หน้านะผมให้แค่กลยุทธ์เดียวพอเล่นให้ง่ายๆนะครับตรงนี้คุณรับได้นะครับ7 บาท ทองของผมนะครับแล้วผมมารับไปแล้ว2ไม้ทุนผมเนี่ยอยู่ที่1865นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ run profit ไปถึง 1,900 นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าคนที่ตามมาจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณก็อาจจะได้ต้นทุนที่ต่ำเหมือนผมนะครับก็คือคุณก็ถือไปก่อนนะคุณยังไม่ต้อง take profit ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับรอนะครับถือไปก่อนนะครับยังมี upside ให้เล่นอีกเยอะนะครับอ่ะโอเคครับสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ต้องขอจบไอตัวกราฟทองกันไปก่อนนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็อาจจะขอฝากร้านนิดนึงนะครับว่า แท่งอินเตอร์โกตอนนี้เนี่ยมีวางขายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเป็นแท่งสวยนะครับสามารถไปเดินหาซื้อกันได้นะครับมี2ร้านนะครับที่ขอฝากไว้นิดนึงนะครับก็คือห้างทองเดือนเพ็ญนะครับตลาดวัดกลางนะครับที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นร้านใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขอฝากแท่งอินเตอร์โกแท่งสวยไว้ด้วยนะครับก็ไปดูกันได้นะครับมีลายมีอะไรสวยๆงามๆนะครับก็สามารถซื้อเก็บได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ซื้อเก็บเป็นปีใหม่หรือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับญาติๆก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่งดงามอย่างหนึ่งเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับก็ฝ่ายอีกร้านหนึ่งคือหวังโต๊ะกังนะครับก็มีแท่งสวยของอินเตอร์โกไปวางจำหน่ายแล้วนะครับเป็นร้านใหญ่นะครับอยู่ที่โซนภาคเหนือนะครับตรงนี้นี่ก็ไปหาซื้อได้นะครับหรือว่าไปเข้าเว็บเพจของหวังโต๊ะกังก็ได้นะครับหรือว่าเว็บเพจของห้างทองเดือนเพ็ญนะครับตรงนี้ก็จะบอกสถานที่แล้วก็ที่ซื้อนะครับก็หวังว่าจะเป็นของปีใหม่นะครับที่ดีๆสำหรับนักลงทุนหรือว่าสำหรับเพื่อนๆบ้านๆพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าทองคำปีหน้าเนี่ยอย่างที่ผมสรุปไปแล้วว่าทองคำปีหน้ามันยังมี upside ได้อีกปริมาณมหาศาลนะครับผมมองว่า 2,000 เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่ 2,000 นะครับผมว่าปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ทองคำจะทะยาน 2,000 ขึ้นไปได้อีกนะครับก็คิดว่าจะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับฝาก นะครับสำหรับนักลงทุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าอยากมีอะไรปรับปรุงเนี่ยก็คอมเมนต์เรามาได้นะครับแต่ก็อย่าไปกด dislike หรือด่าผมแรงนะครับผมก็มีผิดมีพลาดก็ได้นะครับเพราะว่าผมต้องเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าเทรดเดอร์ทุกคนในตลาดเนี่ยไม่สามารถ predict อะไรได้ 100% นะครับแม้แต่ผมเองก็ตามนะผมรับหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้กำไรทุกไม้นะครับแต่ว่าผมจะให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอร์ตผมจะกำไรนะครับจากการที่เราคาดเดาตลาดจากความเสี่ยงแล้วก็ความคุ้มทุนในการเข้าออกทุกครั้งนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้จบเพียงเท่านี้ครับเราก็ขอฝากช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Spotify นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆในลิงก์ข้างล่างนะครับแล้วก็คนที่ติดตามพอร์ตของพวกเราเนี่ยก็ติดตามได้ในลิงก์เลยนะครับเราจะไม่อัปเดตพอร์ตแล้วนะครับก็ไปดูเอาเองในลิงก์นะครับผมมีเทคมีอะไรอธิบายให้ทุกอย่างนะครับก็คิดว่าแพลตฟอร์มเนี่ยน่าจะใช้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดใครอยากใช้ก็ไปติดตามในตรงนั้นได้เลยครับโอเคครับวันนี้เราก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกคนนะครับมีความสุขกับช่วงปีใหม่นะครับขับรถนะครับอย่าขับรถเร็วนะครับอย่ากินเมานะครับในขับรถไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยครับรักษาสุขภาพให้ดีนะครับแล้วก็มาเจอกันในช่วงปีใหม่ครับแล้วผมอยากจะฝากว่าปีนี้ผิดอะไรไปจบอะไรไปลืมมันไปให้หมดนะครับแล้วปีใหม่เรามาเริ่มต้นกันครับผมโอเคครับสวัสดีครับลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบาย